สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DREAMMAKERCHANNEL ช่องของคนชอบเล่นเกมแต่ไม่ชอบเล่นเอง <laughs> ก็อานิสงส์จากครั้งที่แล้วนะ ที่เราประกอบ อี วี นะ แบบตัวเล็กเนี่ย <laughs> สุดท้ายตัวใหญ่มันก็ตามมานะ <laughs> ดังที่คาดหมายไว้ <laughs> ตัวเล็กไปรออยู่ตรงนั้นก่อนนะ ก็อันนี้เป็นโปเกมอน plamo นะ แบบ Big Series นะ คือเขาก็จะมีอยู่สองตัวมั้งตอนนี้ถ้าที่รู้ก็จะมีตัวปลาคอยคิงนะ ตัวนั้นเฉยๆนะ หรือว่าซื้อดี <laughs> แล้วก็จะมีตัวนี้นะ อี วี แบบขนาดไซส์ big <laughs> big แค่ไหนดูเดเทียบกับขนาดมือนะ <laughs> ใหญ่อยู่ นี่เขาก็จะมีข้างกล่องให้ดูว่าแบบว่าช่างสุดแสนจะนี่เอานิ้วมาแตะกับมืออย่างนี้ได้ด้วยนะ <laughs> สานฝันสุดๆ ชิ้นส่วนก็มีแค่ สี่สิบแปด ชิ้นเองนะ ไม่เยอะมาก กล่องนี้ก็จะจำไม่ผิดประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทประมาณเนี้ยนะ ไม่เกินเนี้ย เออ ไป ไปดูกันดีกว่าว่ามันน่ารักขนาดไหนนะ จงออกมาร่างที่แท้จริงของข้า ดืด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  โอ้เบลอเลยครับ <laughs> นี่มันก็คือ <laughs> ว้า นี่มันก็คือคู่มือ <laughs> มา มาประกอบกันดีกว่า โอ้ย ตัวใหญ่มากเลย เราก็มาประกอบส่วนหัวกันดีกว่า ข้อดีของตัวใหญ่นะ คือเขาแบ่งสีมาค่อนข้างจะเรียบร้อยนะ ที่มีให้ติดสติกเกอร์นิดหน่อยก็คือตรงข้างในปากนะ เดี๋ยวแปะก่อน ข้างในปากก็แปะสติกเกอร์อย่างนี้นะ เสร็จแล้วเอาลิ้นของมันแปะลงไป ลิ้นของมันเป็นซิลิโคนนิ่มๆน่ารักน่ารักด้วยนะ <laughs> เออ ชอบ ถูกใจ <laughs> ชิ้นนี้นิ่มนะ นิ่มๆ แตะแล้วได้แบบแตะปากนิ่มๆอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> ส่วนตรงลูกตาเนี่ยนะ เขาให้เป็นชิ้นที่เป็นพลาสติกใสมาอย่างนี้ คือ detail เวอร์วัง <laughs> แปะเข้าไปอย่างนี้นะ มันจะได้น่ารักไง เสร็จแล้วก็ให้เอาส่วนที่เป็นหน้ามาวางแผ่นลูกตาใส่เข้าไปด้านในอย่างนี้นะ เสร็จแล้วก็เอาหน้าประกอบเข้าไป อุ๊ยหล่น <laughs> ลูกตามันหล่น ไอ้แผ่นพลาสติกใส่ตรงลูกตานี่พยายามหลุดอย่างเดียวเลยนะ มันไม่ยอมอยู่ใน ไอ้พลาสติกใส่ตรงลูกตานี่ยากเหมือนกันนะ มันแบบ คือมันแค่อยู่นิ่งๆ แล้วเราก็แบบ ไม่ได้ มันไม่ได้แน่นอ่ะ เออ เราต้องพยายามค่อยๆวางลงไปไม่ให้มันหลุดออกมา พอตาซ้ายได้ตาขวาก็จะหลุดตาขวาได้ตาซ้ายก็จะหลุด เอาใหม่เราจะประกอบหน้าใหม่ หลังจากติดปากเข้าไปใช่ไหม เราก็ติด ลูกตามันตรงนี้เข้าไป มันก็จะมีตาขาวน่ารักน่ารักโผล่ขึ้นมา ซึ่งลูกตาขาวตรงนี้มันให้แปะสติกเกอร์นิดนึงนะ มันไม่ขาวมันเป็นสีครีม ตามันก็จะขาวใส แต่ประกอบเข้าไปกับหน้ายากเหลือเกิน ตรงตานี่ประกอบยากมากเลยนะ มันจะยากไปไหนเนี่ย โอ้โห ไม่ ไม่ work อื้อหือ เป็นข้อดีที่สวยงาม แต่เป็นข้อเสียที่ประกอบ ยากมาก มันจะได้ไหมเนี่ยวันเนี้ยเออในที่สุด ลูกตาน่ารักน่ารักของมัน กว่าจะได้เฉพาะลูกตามันเกือบสิบนาทีอะบ้าเอ้ย เสร็จแล้วก็ประกอบหูนะ หูเนี่ยสองข้างเหมือนกันนะ มันประกอบฝั่งไหนก็ได้ แล้วก็ไม่ต้องติดสติกเกอร์นะ เขาแบ่งชิ้นสีข้างในอย่างนี้มาให้เลย เสร็จแล้วมันจะไปต่างกันตรง ปลายขนด้านในหูตรงนี้นะ ที่จะทำให้รู้ว่าเป็นหูซ้ายหรือหูขวา พออย่างนี้เราก็จะรู้ว่าข้างนี้เป็นข้างขวาข้างนี้เป็นข้างซ้ายนะ เสร็จแล้วก็ประกอบหน้าเข้าไป หลังจากผ่านความยากลำบากมาอันนี้ถือว่าง่ายมาก นี่ เริ่มเลยครับ <laughs> โอ้โห ประมาณสามเท่า ลืมแปะสติกเกอร์ตรงตา เฮ้ย แกะออกมาใหม่ ไอ้ตรงลูกตาเนี่ยนะมันมีสติกเกอร์ให้แปะ คือแปะแล้วไอ้สีใสๆเนี่ยมันจะได้สว่างขึ้น โอ้พลาด ต้องมาเสียเวลาทำใหม่ พอเราแปะขาวๆอย่างนี้เข้าไปเสร็จนะ เราค่อยเอาไอ้แผ่นพลาสติก สีน้ำตาลเนี่ยแปะทับลงไป เออ คราวนี้ตามันจะดูใสขึ้นมาเลยเห็นไหม สว่างขึ้นมา <laughs> พลาด มีเศษฝุ่นอยู่ข้างใน <laughs> อะไรของกูเนี่ย โอ้ย ชีวิตเรียบร้อยสะอาดแล้วหอยในที่สุด อ่ะ คราวนี้หัวก็เสร็จโดยสมบูรณ์อย่างแท้จริง โอเค หวังว่าทุกคนที่ประกอบ ตามๆกันมาจะไม่เจอปัญหา <laughs> ขนาดนี้นะ โอ้โห เรียบร้อยเสร็จละ อืม ในที่สุดว่ะ คราวนี้เราก็จะมาประกอบลำตัวกับขากันนะ ง่ายๆเลยนะ สองชิ้นงี้ ก็จะได้ตัวที่แสนจะอ้วนของมัน ปึ๊บ นี่ เรียบร้อยครับ ง่ายดายซะเหลือเกิน เสร็จแล้วขาของมันเนี่ย <laughs> มันมีความฟินของมันอยู่นะ ก็คือขาของมันเนี่ย มันจะให้ชิ้นที่เป็น นิ่มๆอย่างเงี้ยมา <laughs> มันกลัวว่าเวลาเราเอานิ้วไปแตะแล้วมันจะไม่ฟินไง ใส่ไปอย่างงี้นะ เข้าไปอย่างงี้ นี่ <laughs> เสร็จแล้วใต้เท้ามันก็จะมีฟินๆให้เราแตะเป็นนิ่มๆ <laughs> แบบไม่ต้องแปะสติกเกอร์ <laughs> โอ้มันรู้ใจคนเล่นจริงๆ ประกอบเข้าไปอุ๊ยโอเค ส่วนเท้าเนี่ยก็คล้ายๆกันนะ เท้าหลังขาหลังอ่ะ มันก็จะมีรูเหมือนกัน มันก็ให้เราเอาซิลิโคนนิ่มๆเนี่ยนะ แปะลงไปเหมือนกัน นี่ใต้เท้าก็จะเป็นนิ่มๆสีชมพู เพื่อความฟิน แต่ได้แต่ท่านั่งงี้นะ ขยับไม่ได้ เรียบร้อย <laughs> ได้ไปแล้ว มันนั่งได้ท่าเดียวก็ได้แต่ยกขาอย่างงี้ <laughs> โอเค ไปรอกับหัวไว้ก่อน แผงคอของมันนี่ชิ้นส่วนเยอะอยู่นะ ก็เริ่มจากชิ้นนี้ก่อน อันนี้มีชิ้นส่วนที่ขยับได้ด้วยนะ แบบประกอบสองข้างนี้ อันนี้ด้านข้างที่มันขยับได้ มันจะมีลวดลายสองฝั่ง ไม่เหมือนกันนะ เราก็ใส่ให้มันถูกฝั่งเพื่อความสวยงาม นี่ เอ้ย ดีเทลละเอียดนะเนี่ย เสร็จแล้วก็จะมีสองชิ้นที่มันซ้ำกันนะ ฝั่งไหนก็ได้ อันนี้น่าจะเป็นด้านข้างหรือเปล่า แล้วก็อีกชิ้นหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นด้านหลังหรือเปล่า ก็ได้ด้านหน้าหลังซ้ายขวามาแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็เอาอันนี้ประกอบเข้าไปตรงนี้ก่อนจะได้ไม่ผิด นี่ เรียบร้อยครับ ติดชิ้นส่วนด้านหน้า ปึ๊บ นี่ แล้วมันขยับได้นะ ดีเทลเยอะ อันนี้ซ้ายขวาฝั่งไหนก็ได้ ข้างหลัง ชิง เรียบร้อย เหลือแค่หางแล้วนะ หางไม่แค่สามชิ้นนะ แต่ชิ้นเบ้อเร่อเลย ก็ประกอบเข้าด้วยกันอย่างนี้ก่อน เสร็จแล้วก็ปลายหาง อ๋อมีแบบใหญ่เล็กตามร่องนี้เลยนะ เรียบร้อย <laughs> เบ้อเร่อเลย <laughs> หัวจงประกอบลงไป เอ้าหัว หัวแน่นแค่นี้เองเหรอ ไม่ได้แบบแน่นมากนะ แค่แบบ <laughs> พออยู่แล้วก็หัน หันได้สุดนี่ มันมีล็อกอยู่ของมัน นึกว่าหัวจะแน่นกว่านี้นะ หาง อึ๊บ อ๋อ หางก็ คือหางมันเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็บิดได้นิดหน่อย เพราะถ้าบิดเยอะมันจะไม่ค่อยสวยละ มัน มันจะไม่เรียบ เรียบร้อยครับ ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย นาย เพราะว่าเราน่ารักนายก็เลยต้องมาอยู่ที่นี่ด้วยกัน <laughs> เฮ้ย อีวุยตัวใหญ่กับตัวเล็ก โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ ในเรื่องของ detail ก็คือตัวนี้มัน มันดีกว่าเยอะไปเลยนะ แถมตรงลิ้นตรงอะไรเนี่ยคือแบบทำเป็นซิลิโคนนิ่มๆมาให้แบบเราสัมผัสแล้วแบบชวนฝันนะ <laughs> ต้องอธิบายอย่างนั้นเลยนะ เฮ้ย อันนี้ประกอบไม่ดี มันเล่นไม่ค่อยได้แต่มันขยับได้แค่นี้ไง ขาหลังมันขยับไม่ได้นะ มันขยับได้แต่ขาหน้า เออ <laughs> มันก็ไม่แย่หรอกเนาะ มันก็โอเค มันก็ใช้ได้อยู่นะ อืม วางไว้สวยๆ เป็นแบบ property กระดิกหูได้อย่างนี้นะ ได้แค่ขึ้นลงนี้ นิดหนึ่ง หันหน้าได้อย่างนี้ แล้วก็กระดิกหางได้นิดหน่อย จริงๆแล้วตัวเล็กเนี่ยถ้ามันขยับได้เหมือนตัวเล็กก็ดีนะเนี่ยตัวเล็กมันใช้หูแบบหมุนอย่างนี้นะมันจะไปได้ทุกทิศทุกทางไง ฮะ หางก็ไปได้เยอะกว่านะ เนี่ยหางมันขึ้นลงได้นะ แล้วก็ไปได้ทุกทิศทุกทางงี้กว่า เออมันก็ดีคนละอย่างแหละ <laughs> แต่ว่าไอ้ตรงนี้เป็นสีชมพูมันเป็นสติกเกอร์นะ เออรวมๆแล้วมันก็ได้มันได้ทั้งสองตัวแหละมันคนละแบบกัน น้องหมาขาบิดมันก็โอเคนะวางไว้บนโต๊ะแบบน่ารักน่ารัก เพราะงั้นเราสองตัวที่แสนจะน่ารักก็จะขอจากลาไปก่อนนะแล้วไว้เจอกันใหม่นะสำหรับวันนี้ก็ลาก่อย ชั้นของเล่นมันจะเต็มอยู่แล้วเนี่ยมันล้นแล้ว <laughs> แก้ไขไงดีล่ะเนี่ยอ๋อมันไม่มีที่จะวางแล้ว